ไปฆ่าร่างกายไม่มีประโยชน์จึงไม่มีประโยชน์ไง แทนที่ร่างกายเนี่ยจะใช้เพื่อการบำเพ็ญ เพียรประพฤติปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงอมตะธรรมได้ ก็กลับหมดโอกาส เพราะพอเราไม่ได้มีกายแล้ว ก็ต้องไปพบใหม่ แล้วไปพบใหม่ในลักษณะแบบยังมีความหลงอยู่ ก็โอกาสทุคติเท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่า เพราะการทรมานตนในทุกรูปแบบจนกระทั่งถึงการฆ่า ไม่ได้เป็นหนทางที่พระเจ้าบอกไว้เลยว่า อาจจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้อมตะได้ หรือแม้แต่เป็นหนทางไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่มี